สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 118 พี่ๆคนไหนนะครับ ดูแล้วชอบองค์ไหนนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ เราไปเริ่มกับองค์แรกนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นนางพญานะครับพี่ๆครับจะเป็นนางพญานะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่1นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับนี่อยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่1นะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่1นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300 บาทนะพี่ๆนะ เราไปต่อองค์ที่2นะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่2นะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่2นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่2นะครับพี่ๆครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้องค์ที่2นะครับพี่ๆอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ เราไปต่อกันองค์ที่3นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่3นะครับพี่ๆจะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระรอดนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ นี่สวยๆนะครับพี่ๆครับสวยๆเก่าๆเลยนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่3นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่3นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300 บาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่3นะครับพี่ๆนี่ เราไปต่อกับองค์ที่4นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่4นะครับพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆครับ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่4นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่4นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจองค์นี้นะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้อยู่องค์ที่4นะครับพี่ๆนี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้องค์ที่4นะครับพี่ๆเราไปต่อกันองค์ที่5นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่5นะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่5นะครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆนี่วันนี้ผมไปเหมามาได้นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่5นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ วันนี้เหมามาได้ก็เอามาให้ลงมาให้ชมเลยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับองค์นี้องค์ที่5นะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่6นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่6นะครับพี่ๆจะเป็น เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับพี่ๆครับจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่6นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500บาทนะพี่ๆนะจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับพี่ๆครับนี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่6นะพี่ๆนะนี่อยู่ในราคาที่500บาทนะครับพี่ๆเราไปต่อองค์ที่7นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่7นะครับพี่ๆจะเป็นเขี้ยวเสือแกะเสือนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเขี้ยวเสือแกะเสือนะครับนี่ ดูสีดูนะครับพี่ๆนี่ดูสีอมเหลืองเลยนะครับพี่ๆครับนี่อมเหลืองแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่7นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่500บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับนี่ดูสีผิวนะครับพี่ๆครับนี่ดูสีเลยนะพี่ๆนะนี่ สีอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่7นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่500บาทนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่8นะครับพี่ๆนี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่8นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่พี่ๆดูก่อนนะครับนี่ พี่ๆดูก่อนนะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่8นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่8นะครับอยู่ในราคาที่400บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับดูแล้วถูกใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะที่092 503 2848นะครับพี่ๆครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้จะเป็นองค์ที่8นะครับพี่ๆครับเราไปต่อกันองค์ที่9นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่9นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะองค์ที่9นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับดูแลสนใจนะพี่ๆนะนี่หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดแบบนี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะพี่ๆนะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่9นะพี่ๆนะอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่9นะครับ เราไปต่อกันองค์ที่10นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่10นะครับพี่ๆครับจะเป็น พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับนี่พี่ๆดูก่อนนะนี่ พี่ๆหยุดดูก่อนนะครับนี่ จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆครับ โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่10นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวผมส่องด้านหลังให้ดูนะพี่ๆนะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่10นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่10นะครับพี่ๆ เราไปต่อกันองค์ที่11นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่11นะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง กับหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ๆครับนี่ ไปเหมามาได้มานะครับพี่ๆครับนี่ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่11นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับเหรียญนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับนี่โทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่11นะครับพี่ๆครับอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่12นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่12นะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่12นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่12นะครับอยู่ในราคาที่300บาทนะเท่านั้นนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับพี่ๆครับโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่12นะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่12นะพี่ๆนะ นี่อยู่ที่300นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่12นะ เราไปต่อกับองค์ที่13นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่13นะครับพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อชินนะครับ จะเป็นเนื้อที่หายากอีกเนื้อนึงเลยนะพี่ๆนะนี่ จะเป็นเนื้อที่หายากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ผมเหมามาได้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่13นะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆครับจะเป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะนี่เป็นเนื้อหายากนะครับเป็นเนื้อหายากอีกเนื้อนึงเลยนะพี่ๆนะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่13นะ อยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับองค์ที่13อยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่13นะครับพี่ๆครับ นี่ เราไปต่อกันองค์ที่14นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่14นะครับพี่ๆจะเป็นหลวงปู่สุขถือไม้เท้าเนื้อทองผสมนะครับพี่ๆครับ จะเป็นหลวงปู่สุขถือไม้เท้าเนื้อทองผสมนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่14นะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับนี่ อยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่14นะครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับนี่ดูและสนใจนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่14นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ นี่ องค์นี้องค์ที่14นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อองค์ที่15นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่15นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับนี่สวยๆเลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่15นะพี่ๆนะ อยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้องค์ที่15นะพี่ๆนะนี่วันนี้ผมก็มีอะไรมาแจ้งนะครับพรุ่งนี้ วันที่19นะครับพี่ๆครับจะเป็นวันพฤหัสเนาะพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ผมหยุด1วันนะครับพี่ๆครับพอดีผมต้องไปธุระด่วนนะครับพี่ๆผมต้องไปธุระต่างจังหวัดนะครับพี่ๆครับ พรุ่งนี้วันพฤหัสผมหยุด1วันนะครับพี่ๆครับวันที่19เนาะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่15นะพี่ๆนะอยู่ที่400บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ที่400บาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่15นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อองค์ที่16นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่16นะครับพี่ๆจะเป็น พระชัยอยุธยานะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นพระชัยอยุธยานะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ เก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่16นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆคนไหนนะครับ ดูแลสนใจนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่16นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆนี่ แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่16นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระชัยนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่17นะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้องค์ที่17นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ในราคาที่300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่300บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆองค์นี้นะครับองค์ที่17นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่300บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะพี่ๆนะนี่โทรมาหาผมได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่17นะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่17นะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่18นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่18นะครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่18นะครับพี่ๆอยู่ในราคาที่400บาทนะครับพี่ๆครับนี่ อยู่ในราคาที่400บาทนะพี่ๆนะนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ พี่ๆคนไหนนะครับดูแลสนใจนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะองค์ที่18นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่ 400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่19นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่19นะครับพี่ๆครับจะเป็น ตะกรุดหลวงพ่อโพนะครับพี่ๆครับจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่19นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะครับพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่19นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่500 บาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะอยู่ในราคาที่500นะครับพี่ๆครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่19นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆอยู่ที่500 บาทนะครับพี่ๆครับอยู่ที่500 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่20นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่20นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ เอี่ยมนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับพี่ๆครับอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้ผมเอาอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้องค์ที่20นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่20นะครับพี่ๆ นี่ องค์นี้องค์ที่20นะอยู่ที่300 บาทนะครับพี่ๆครับ เราไปต่อกันองค์ที่21นะครับพี่ๆนี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่21นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระร่วงลางปืนเนื้อ สีออกเงินนะครับนี่เนื้อสีออกเงินแบบนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ นี่ เป็นเนื้อสีออกเงินแบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่21นะครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ พี่ๆคนไหนนะครับนี่ดูแล้วชอบนะครับองค์นี้องค์ที่21นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังนะพี่ๆนะนี่ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่21นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆเราไปต่อกันองค์ที่22นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่22นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระร่วงลางปืน ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับพี่ๆครับผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะนี่แต่เขาตอกพอพานไว้ตรงนี้นะนี่แต่เขาตอกพอพานไว้ตรงนี้นะครับพี่ๆนี่แต่ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับนี่แต่เก่าดีนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้องค์ที่22นะครับพี่ๆครับนี่อยู่ในราคาที่ 400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่องค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ในราคาที่400นะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่เขาตอบพอพานมาตรงนี้นะครับพี่ๆครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่22นะครับพี่ๆครับนี่ไปเหมามาได้นะครับนี่ผมก็ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะนี่ เขาตอกพอพานมาตรงนี้นะพี่ๆนะนี่แต่มันเก่าดีนะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ เราไปต่อกันองค์ที่23นะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้องค์ที่23นะครับพี่ๆจะเป็นพระร่วงหลังลายผ้ามาผมไม่รู้ว่ากุไหนนะครับพี่ๆครับนี่ เป็นพระร่วงหลังลายผ้านะครับพี่ๆผมไม่รู้ว่ากุไหนนะครับพี่ๆครับ นี่ แต่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่23นะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่23นะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับนี่เก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับนี่เก่าแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ตามในวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆอยู่ที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะ นี่ เราไปต่อกันองค์ที่24นะครับพี่ๆครับจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นพระงั่งเสียนโล้นนะครับพี่ๆครับนี่จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับจะเป็นพระงั่งเสียนโล้นนะครับพี่ๆครับนี่เสียนโล้นก็จะประมาณนี้นะนี่ด้านบนนะครับ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆครับองค์ที่24นะพี่ๆนะจะเป็นองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะอยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์สุดท้ายนะครับพี่ๆครับ อยู่ในราคาที่400 บาทนะครับพี่ๆครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆนะ นี่ สำหรับ EP วันนี้ก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะมีอยู่24องค์นะครับพี่ๆครับ ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับพี่ๆครับผมพูดไปกลางคลิปแล้วเนาะ ว่าวันพฤหัสวันที่19ผมหยุด1วันนะครับพี่ๆครับผมไปธุระเนาะพี่ๆนะผมไปธุระด่วนเนาะ มาเจอกันอีกทีก็วันที่20นะครับพี่ๆครับมาเจอกันอีกทีวันศุกร์นะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ